สวัสดีผู้ปกครองทุกท่าน และนักเรียนชั้นป.1 ที่น่ารักทุกคนค่ะ มาพบกับครูปาในวิชาภาษาไทย วันนี้คุณครูจะพาเด็กๆไปเรียนรู้เรื่องใหม่ นั่นก็คือเรื่องสระใอไม้ม้วนนั่นเองค่ะ เด็กๆอยากรู้จักสระใอไม้ม้วนกันหรือยังคะ ถ้าเด็กๆอยากรู้จักสระใอไม้ม้วนแล้ว เราไปดูกันเลยค่ะ จุดประสงค์การเรียนรู้ ด้านความรู้ เข้าใจหลักการอ่านคำที่ประสมพยัญชนะกับสระใอไม้ม้วนได้ถูกต้อง ด้านทักษะ อ่านออกเสียงคำที่ประสมพยัญชนะกับสระใอไม้ม้วนได้ และเขียนรูปคำที่ประสมพยัญชนะกับสระใอไม้ม้วนได้ถูกต้อง ด้านเจตคติ เด็กๆจะมีความใฝ่เรียนรู้และมีความรับผิดชอบค่ะ เพลงสระใอไม้ม้วน เด็กๆคนไหนร้องได้ช่วยร้องตามด้วยนะคะ
ใครใครใฝ่ใจสะพ้ายยองใหญ่ใครใครใฝ่ใจสะพ้ายยองใหญ่ให้ผู้ใหญ่ใช้ใบเรือของใหม่ให้ผู้ใหญ่ใช้ใบเรือของใหม่ใครใครใส่ของใช้ใครสิ่งใดคนใบใช่ลงไหลแต่สดใส ของใช้อยู่ในทิศใต้สระใอไม้ม้วนเชิญสิเชิญทวน20ม้วนควรจำ โอ้แม่งามคำจำเธอจงจำหน่อยนะคนดี ใครใครใฝ่ใจสะพ้ายยองใหญ่ใครใครใฝ่ใจสะพ้ายยองใหญ่ให้ผู้ใหญ่ใช้ใบเรือของใหม่ให้ผู้ใหญ่ใช้ใบเรือของใหม่ใครใครใส่ของใช้ใครจริงใดคนใบใช่ลงไหลแต่สดใส ของใช้อยู่ในทิศใต้สระใอไม้ม้วนเชิญสิเชิญทวน20ม้วนควรจำ โอ้แม่งามคำจำเถิดจงจำหน่อยนะคนดี
ก่อนที่เด็กๆจะได้ไปเรียนรู้เรื่องสระไอไม้ม้วน เรามารู้จักหน้าตาของสระไอไม้ม้วนกันก่อนนะคะ นี่สระไอไม้ม้วนหน้าตาเป็นแบบนี้นั่นเองค่ะ ได้รู้จักหน้าตาของสระไอไปแล้ว คราวนี้เรามาดูลักษณะของสระไอไม้ม้วนกันบ้างนะคะ ลักษณะของสระไอไม้ม้วน สระไอไม้ม้วนอ่านออกเสียงว่าไอ สระไอเป็นสระเสียงสั้น เด็กๆออกเสียงดูค่ะ ไอ เป็นสระเสียงสั้นนะคะ สระไอจะวางอยู่ด้านหน้าของพยัญชนะนะคะ เด็กๆ เด็กๆคะ เวลาเด็กๆฝึกออกเสียงผสมคำ เด็กๆจะต้องออกเสียงพยัญชนะต้นก่อนเสียงสระไอ แล้วตามด้วยเสียงสระไอนะคะ บทเรียนสระไอไม้ม้วน
การอ่านแจกลูก การสะกดคำ สระไอไม้ม้วน เอ๊ะ สระตัวนี้คืออะไรนะ อ้าว น้องๆมาพอดีเลย คนเก่งลองบอกทีสิคะ ว่าสระที่เห็นอยู่นี้ คือสระอะไร เก่งมากค่ะ สระที่น้องๆเห็นอยู่นี้ คือสระไอไม้ม้วน เราลองมาดูกันนะคะ ว่าสระไอไม้ม้วน มีวิธีการเขียนอย่างไร สระไอไม้ม้วน สามารถเขียนได้ดังนี้ค่ะ ไม่ยากเลย ลองเขียนตามดูนะคะ ได้รู้จักกับสระไอไม้ม้วนไปแล้ว เรามาดูกันนะคะ ว่าเมื่อสระไอไม้ม้วนผสมกับพยัญชนะ แล้วจะมีการแจกลูกสะกดคำอย่างไร จากตัวอย่างต่อไปนี้ ใจ คำว่า ใจ มาจาก จอจาน ประสมกับ สระไอไม้ม้วน สะกดว่า จอ ไอ อ่านว่า ใจ ใด คำว่าใด มาจากดอเด็ก ประสมกับสระไอไม้ม้วน สะกดว่า ดอ ไอ อ่านว่า ใด ใย คำว่าใย มาจากยอยักษ์ ประสมกับ สระไอไม้ม้วน สะกดว่า ยอ ไอ อ่านว่า ใย ใน คำว่าใน มาจากนอหนู ประสมกับ สระไอไม้ม้วน สะกดว่า นอ ไอ อ่านว่า ใน ใส คำว่าใส มาจากสอเสือ ประสมกับ สระไอไม้ม้วน สะกดว่า สอ ไอ อ่านว่า ใส เรามาดูความหมายของคำที่แจกลูกสะกดคำกันนะคะ ใจ คำว่าใจหมายถึง หัวใจ ใด คำว่าใด หมายถึง ใช้ประกอบคำอื่น แสดงความไม่เจาะจง หรือเป็นคำถาม เช่น สิ่งใด อันใด
ใย คำว่าใย หมายถึง สิ่งที่เป็นเส้นเล็กๆ บางๆ เช่น ใยบัว ใยแมงมุม
ใน คำว่าใน หมายถึง ตรงกันข้ามกับนอก ใส คำว่าใส หมายถึง แจ่ม ไม่ขุ่น ไม่มัว เป็นอย่างไรกันบ้างคะ กับการแจกลูกที่ผ่านมา สนุกกันหรือเปล่าคะ ครั้งหน้าจะมีเรื่องเล่าสนุก ที่มีชื่อเรื่องว่า โป๊กเป๊กมาเล่าให้ฟัง สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ
เด็กๆได้รู้จักสระไอไม้ม้วนไปแล้ว คราวนี้เรามาฝึกอ่านคำสระไอไม้ม้วนกันบ้างนะคะ ออกเสียงพยัญชนะและสระตามคุณครูด้วยนะ ฝึกอ่านคำสระไอไม้ม้วน เด็กๆคะ พยัญชนะสีน้ำเงินจะแทนอักษรกลาง พยัญชนะสีเขียวจะแทนอักษรต่ำ พยัญชนะสีม่วงจะแทนอักษรสูงนะคะเดี๋ยวรอบที่1เรามาสะกดคำกันก่อน รอบที่2เรามาอ่านเป็นคำนะ เดี๋ยวคุณครูจะสะกดให้เด็กๆฟังก่อน แล้วเด็กๆสะกดตามจุดสีแดงในรอบที่2นะคะ เด็กๆคะ เวลาเราสะกดคำอะค่ะ เราจะต้องออกเสียงพยัญชนะต้นก่อนเสียงสระไอ แล้วตามด้วยเสียงสระไอนะคะ จอ ไอ ใจ ดอ ไอ ได บอ ไอ ใบ นอ ไอ ใน ตอ ไอ ไต ไม้โท ใต้ ยอ ไอ ใย สอ ไอ ใส หอ ไอ ไห ไม้โท ให้ สะกดเป็นคำมันต่อนะคะ บอไอใบ ชออาชา อ่านว่าใบชา คำต่อไปค่ะ นอไอใน จอไอใจ อ่านว่าในใจ คำต่อไปค่ะ นออำนำไม้โทน้ำ สอไอใส อ่านว่าน้ำใส รอบที่สองอ่านเป็นคำตามคุณครูนะคะ ใจ ใด ใบ ใน ใต้ ใย ใส ให้ อ่านเป็นคำค่ะ ใบชา ในใจ น้ำใส เก่งมากๆเลยค่ะเด็กๆ เด็กๆ คะ วันนี้คุณครูมีบทท่องจำสระไอไม้ม้วนมาฝากเด็กๆด้วยค่ะ เด็กๆ จะต้องฝึกอ่านตามคุณครูนะคะ บทท่องจำสระไอไม้ม้วน 20 ม้วนจำจงดี เด็กๆ คะ เดี๋ยวคุณครูจะอ่านให้เด็กๆฟังก่อน แล้วรอบที่สองเด็กๆอ่านตามคุณครูนะคะ คำที่ผสมด้วยสระไอไม้ม้วนจะเป็นคำสีแดงนะคะ ผู้ใหญ่หาผ้าใหม่ ให้สะใภ้ใช้คล้องคอ ใฝ่ใจเอาใส่ห่อ มิหลงใหลใครขอดู จะใคร่ลงเรือใบ ดูน้ำใสและปลาปู สิ่งใดอยู่ในตู้ มิใช่อยู่ใต้ตั่งเตียง บ้าใบ้ถือใยบัว หูตามัวมาใกล้เคียง เล่าท่องอย่าละเลี่ยง 20 ม้วนจำจงดี เด็กๆ คะ คราวนี้เด็กๆอ่านตามจุดสีแดงนะคะ ผู้ใหญ่ หาผ้าใหม่ ให้สะใภ้ ใช้คล้องคอ ใฝ่ใจ เอาใส่ห่อ มิหลงใหล ใครขอดู จะใคร่ ลงเรือใบ ดูน้ำใส และปลาปู สิ่งใด อยู่ในตู้ มิใช่อยู่ ใต้ตั่งเตียง บ้าใบ้ ถือใยบัว หูตามัว มาใกล้เคียง เล่าท่อง อย่าละเลี่ยง 20 ม้วน จำจงดี เก่งมากๆเลยค่ะเด็กๆ เด็กๆจะต้องไปฝึกท่องสระไอไม้ม้วน 20 ม้วนจำจงดีให้ได้นะคะ แบบฝึกหัดสระไอไม้ม้วน คำชี้แจงให้นักเรียนเลือกคำที่ประสมสระไอจากบทท่องจำมาเขียนลงในสมุดนะคะ 20 ม้วนจำจงดี เด็กๆ สระไอไม้ม้วนมีทั้งหมด 20 คำ ให้เด็กๆไปเขียนลงในสมุดนะคะ เรามาสรุปบทเรียนกันค่ะ วันนี้เด็กๆได้เรียนรู้เรื่องอะไรไปคะ ได้เรียนรู้เรื่องสระไอไม้ม้วนนั่นเอง สระไอไม้ม้วนอ่านออกเสียงว่าไอ สระไอเป็นสระเสียงสั้น ออกเสียงสั้นๆว่าไอ สระไอจะวางอยู่ด้านหน้าของพยัญชนะต้นนะคะ แล้ววิธีการเขียนสระไอไม้ม้วนล่ะคะ เริ่มต้นม้วนหัวเป็นวงกลมจากด้านใน ลากเส้นตรงขึ้นไปพอประมาณ แล้วม้วนหัวเป็นวงกลมสองรอบตามทิศทางการเขียนนะคะ เด็กๆ คะ เด็กๆ อยากอ่านคำที่ผสมด้วยสระไอได้คล่องแคล่วไหมคะ ถ้าเด็กๆ อยากอ่านคำที่ผสมด้วยสระไอไม้ม้วนได้คล่องแคล่ว การฝึกอ่านประสมคำเป็นพื้นฐานสำคัญในการอ่าน เด็กๆ จะต้องไปฝึกอ่านคำที่ผสมด้วยสระไอไม้ม้วนมาให้คุณครูฟังด้วยนะคะ เก่งมากๆเลยค่ะเด็กๆ หมั่นฝึกอ่านเขียน ฝึกประสมคำสระไอไม้ม้วนมาให้คุณครูฟังด้วยนะคะ แล้วอย่าลืมทบทวนบทเรียนกันด้วยนะ รักษาสุขภาพให้แข็งแรงนะคะ ช่วยกดถูกใจ กด Subscribe และกดสั่นกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้คุณครูด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย